สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีเรื่องราวจากศึกฟุตซอลเอเชียนคัพ 2022 มาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตซอลชาวอินโดนีเซีย อาเซียนและก็อิรัก หลังเกมประเดิมสนามในรอบแบ่งกลุ่ม ที่ทีมชาติไทยของเราโกงความตายด้วยการยิง 3 ประตูรวด พลิกกลับมาชนะอิรักได้ 3-2 หลังจากที่โดนนำไปก่อนถึง 2-0 ซึ่งจากชัยชนะแบบสุดมันของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกในแมตช์นี้ แฟนฟุตซอลจากชาติต่างๆเขาจะมีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยความคิดเห็นในคลิปนี้เนี่ยผมได้รวบรวมมาจากหลากหลายเพจด้วยกัน ซึ่งผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่มาจากเพจของอินโดนีเซียกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้ว่า อิรักในโชคไม่ดีเลยนะ แต่ไทยก็เป็นทีมที่ไม่เคยที่จะยอมแพ้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงการพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ในแมตช์นี้ของไทยเราว่า ถ้าคุณทำงานหนัก คุณก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้ละ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมหัวจิตหัวใจของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกด้วยว่า สภาพจิตใจของไทยเนี่ยระดับท็อปมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้พร้อมกับย้อนอดีตไปด้วยว่า ไทยนั้นเก่งในเรื่องของการ comeback ในฟุตซอล ถ้าตอนชิงแชมป์อาเซียนอินโดนีเซียนั้นกล้าครองบอลไม่ปล่อยให้ไทยได้บุก ก็คงจะชนะ 2-0 ไปแล้ว แค่ 1 นาทีแต่ไทยยังกลับมาได้และอินโดนีเซียก็พ่ายแพ้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า ไทยนั้นไม่ได้เก่งแค่เรื่องของการ comeback เท่านั้น แต่พวกเขาคือระดับเอเชียแล้ว ผ่านไปเล่นฟุตซอลโลกได้อยู่บ่อยๆ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้ว่า คนที่บอกว่าทีมชาติไทยเมื่อไม่มีอุสมานมูซาก็จะไม่มีอะไรไปอยู่ที่ไหนกันแล้ว ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยว่า นี่ขนาดอุสมานมูซาไม่ได้มานะ ถ้าเขามาไทยจะต้องดุดันกว่านี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความสงสัยแล้วว่าทำไมไทยถึงไม่เรียกตัวอุสมานมูซากลับมา นี่มันเป็นทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการนะ มันเป็นระดับ AFC เขายังมาเล่นในชิงแชมป์อาเซียนเลย ซึ่งคนต่อมาจึงมาคอมเมนต์ตอบในเรื่องนี้ว่า เขาเล่นในสเปนเจอกับทีมอย่างบาร์เซโลนาเมื่อวันก่อน มันท้าทายมากกว่าการมาเล่นในรายการนี้ซะอีกนะ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงศักยภาพของทีมชาติไทยในปัจจุบันว่า ผมคิดว่าทีมชาติไทยในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งมากเหมือนกับแต่ก่อนเลยนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ทีมชาติไทยนั้นเป็นอันดับ 3 ของเอเชียต่อจากอิหร่านและญี่ปุ่น แต่ว่าไทยในตอนนี้กำลังถดถอยเนื่องจากการเปลี่ยนถ่ายเจเนเรชันและคนที่เล่นต่างแดนก็มีแค่อุสมานมูซาที่มีแนวโน้มว่าสดใส เถื่อนกลางกับกฤษดานั้นก็แก่และก็บาดเจ็บ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงสถานการณ์ในเกมแมตช์นี้ว่า เกมนี้เนี่ยอิรักตั้งใจที่จะเล่น power play เพื่อที่จะเอาชนะไทย แต่ว่าเมื่อไทยเล่น power play พวกเขากลับทำประตูได้ในทันที ซึ่งที่เขาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าตอนที่สกอร์ในเกมมันเสมอกัน 2-2 เป็นทางฝั่งของอิรักนั้นเริ่มต้นใช้ power play เพื่อหวังทำประตูชัยก่อน แต่ว่าทำได้ไม่สำเร็จ แล้วกลับกลายมาเป็นฝ่ายที่ต้องเสียประตูในทันทีเมื่อไทยปรับมาเล่น power play บ้าง ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงเรื่อง power play นี้ต่อไปว่า มันสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่า ทีมไหนฝึกซ้อม power play มา และใครที่ไม่ได้ฝึกซ้อม ทีมชาติไทยเกือบจะทุกแมตช์ที่ต้องเล่น power play ไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ สภาพจิตใจของพวกเขาจะแข็งแกร่ง และก็ไม่ตื่นตระหนกเมื่อคู่แข่งใช้ power play แต่เมื่อพวกเขาเล่น power play เอง มันจะเป็นประตูแล้วก็ทำได้เนียบมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ไทยคือราชาแห่ง power play นั่นคือประเทศไทยที่ผ่านฟุตซอลโลกมาแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า Thailand เป็นดังติวเตอร์ของ power play ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมด้วยความชื่นชมไปอีกว่า นี่มันคือคลาสของ Thailand การครองบอลของผู้เล่นนั้นยอดเยี่ยมมาก มีความเยือกเย็น โดน press ก็ไม่ตื่นตระหนก และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ค่อยทำฟาวล์ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมไปอีกด้วยว่า ไทยเนี่ยมีเกมรุกที่เนี้ยบ แล้วก็มีการครอบครองบอลในระดับ master ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ศุภวุฒิเถื่อนกลางเนี่ยมีการเล่นอย่างมีคลาสมาก ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงอีกหนึ่งผู้เล่นของไทยว่า เจษฎานั้นร้อนแรง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเขาไปอีกด้วยว่า ถึงแม้เจษฎาจะมีการเล่นที่ไม่น่าดึงดูดใจ แต่การเล่นของเขานั้นมีประสิทธิภาพมาก ส่วนในลำดับต่อมาเนี่ยผมจะขอพาทุกท่านไปที่คอมเมนต์ของแฟนชาติคู่แข่งขันอย่างชาวอิรักกันบ้างนะครับ ที่คนแรกนั้นได้มาตัดพ้อถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า เรานำไปก่อนถึง 2-0 แต่ว่าน่าเสียดายที่ฟันเฟืองบางส่วนทำให้เราต้องพ่ายแพ้ แต่เราก็จะสนับสนุนทีมชาติของเราต่อไป ส่วนชาวอิรักคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยความไม่พึงพอใจนะครับว่า ผมสาบานว่ามันน่าอับอาย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า มันผิดอะไรกับการแพ้ทีมไทย นี่คือทีมเอเชียที่แข็งแกร่งที่สุดต่อจากอิหร่านและก็ญี่ปุ่นเลยนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปว่า ขอยินดีกับชัยชนะของ Thailand ทีมชาติของเราสามารถขึ้นนำ2ประตูกับทีมที่อยู่ในอันดับ 15 ของโลก มันเป็นบางสิ่งที่พิเศษและก็เป็นแง่บวก ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลของเขาอาจจะไม่อัปเดตสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในอันดับ 15 ของโลกแล้ว แต่หล่นลงมาอยู่ในอันดับที่ 21 ของโลกแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวกึ่งชื่นชมกึ่งบ่นว่าอิรักเนี่ยก็เล่นกันได้ยอดเยี่ยมแล้ว และก็ไม่เหมาะสมเลยที่จะพ่ายแพ้ แต่พวกเขาเล่นเกมรับกับไทยได้แย่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาบ่นถึงเรื่องเกมรับนี้ต่อไปได้ว่า ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ต้องเสียประตูที่ 3 แต่ว่าเขาก็ยังคงได้เล่นไปจนจบเกมอีกนะ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติของเขาด้วยความเสียดายต่อไปอีกว่า นี่มันเป็นแมตช์ที่แข็งแกร่ง ทีมชาติของเราสมควรจะได้รับอะไรที่มากกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาแรก แต่ว่าโชคไม่ดีเลย ขอให้เกมหน้ามันดีกว่านี้ Thailand นั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง อันดับที่ 3 ของทวีปรองจากอิหร่านและก็ญี่ปุ่นแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองเพิ่มเติมว่าโค้ชของเราเนี่ยได้เปลี่ยนทีมชาติอิรักมาเป็นทีมที่มีคุณภาพสูงแล้ว เขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าทีมชาติไทยนั้นคือหนึ่งในทีมฟุตซอลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชีย ซึ่งชาวอิรักคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ทีมชาติไทยเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่จัดว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ทรงพลังที่สุดในโลก ส่วนหลังจากนี้ผมจะมาขอปิดท้ายกันที่บางคอมเมนต์ที่น่าสนใจของแฟนบอลชาวอาเซียนในเพจอาเซียนฟุตบอลกันนะครับ ที่คนแรกนั้นได้กล่าวถึงชัยชนะของไทยเราว่า ยินดีกับทีมชาติไทยด้วยจากเวียดนาม ถึงแม้จะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายหลายคน แต่ผู้เล่นดาวรุ่งของพวกคุณก็ยังเล่นกันได้ดีมาก ถึงแม้ว่าจะตามหลังไปก่อนถึง0-2 ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวได้ว่า ยินดีกับทีมไทยสำหรับชัยชนะ ทีมอิรักนั้นเป็นทีมหนึ่งที่แข็งแกร่งในเอเชีย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะพวกเขา แต่พวกคุณก็สามารถทำมันได้ ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยว่า ยินดีด้วย Thailand พวกคุณเล่นกันได้ดีมาก เมื่อคุณสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้ มันเป็นการกลับมาอย่างแข็งแกร่งและก็ทันเวลา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้ชื่นชมด้วยว่า ยินดีด้วย Thailand พวกคุณได้แสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่มันแข็งแกร่ง นับถือเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ก็ได้ชื่นชมว่า ยินดีด้วย Thailand ถึงแม้จะต้องสูญเสียขุมกำลังไปก่อนทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ว่าคลาสก็ยังคงแสดงออกมาให้ได้เห็นได้ทันเวลา ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวถึงชัยชนะของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ต่อไปด้วยว่า ไทยคัมแบ็กกลับมาชนะได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขามักจะฉวยโอกาสได้ดีแล้วก็มีการเล่นที่หลากหลาย พวกเขาเลือกจังหวะและมุมที่เหมาะสมในการยิงประตูชัย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองจากแฟนฟุตซอลจากชาติต่างๆ ที่ผมได้เก็บรวบรวมจากหลากหลายเพจมาฝากกันเป็นควันหลงหลังเกมกันในคลิปนี้ โดยแมตช์ต่อไปทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติคูเวตในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายนนี้ ก็รอชมและเชียร์ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ